งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
เรียนท่านดร.ประโมท แสนกล้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1และท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ผมนายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับช้าง ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาบัวบุรพา ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังต่อไปนี้ ด้านนโยบาย ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามข้อตกลงการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ซึ่งระบุไว้ในกฎกคศ และนำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผสานกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 ภายใต้คำขวัญ โคราช 1 ต้องเป็น 1 สร้างได้ด้วยมือเรา มีจุดเน้น 3 มิติ คือมิติด้านกายภาพ มิติด้านสังคม และมิติด้านวิชาการ มิติด้านกายภาพได้แก่ การบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีความปลอดภัย และพร้อมให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มิติด้านสังคม บริหารจัดการโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มิติด้านวิชาการ บริหารจัดการโดยส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนานักเรียน ให้มีคุณภาพตามหลักสูตร มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการสูงขึ้น วิธีดำเนินการ ได้ดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีความปลอดภัย และพร้อมให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพสูงสุด ดำเนินการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและการบริหารจัดการ ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา เป็นหลักสูตรโรงเรียนบ้านทับช้างพุทธศักราช 2563 ส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเต็มหลักสูตร เต็มเวลาและเต็มกำลังความสามารถ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ร่มรื่นสวยงาม มีความปลอดภัย และพร้อมให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความสุขในการทำงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้ความสำคัญและเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และความต้องการของท้องถิ่น ครูผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพเหมาะสม ตามวัย และศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ปัญหาและอุปสรรค ขาดแคลนงบประมาณที่จะมาพัฒนาบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ในกรณีเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน มีภารกิจในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ทำให้ไม่มีเวลาเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและพัฒนาอย่างเต็มที่ ครูมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษและทักษะในการใช้เทคโนโลยียังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ ข้อเสนอแนะ วางแผนบริหารจัดการงบประมาณที่มีอยู่อย่างรัดกุม และระดมสรรพกำลังจากผู้มีจิตศรัทธา ประชาสัมพันธ์ เชิญชวน และประสานงาน ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใช้กระบวนการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ และส่งเสริมให้ครูศึกษาเรียนรู้และพัฒนาตนเองจากสื่อต่างๆ งานที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคต ด้านคุณภาพผู้เรียน Smart Student โดยการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เน้นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน ตั้งเป้าหมายให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์50%เพิ่มขึ้น ด้านคุณภาพครู Smart Teacher ดำเนินการส่งเสริมให้ครูมีทักษะภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ตลอดจนมี Best Practice นวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย ด้านคุณภาพการบริหาร Smart Leader ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยพัฒนา Best Practice ที่เรียกว่า โรงเรียนพัฒนาทักษะการคิดโดยใช้อินเทอร์เน็ต หรือ Internet of Thinking School ซึ่งจะเป็นการนำระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมาพัฒนางาน ตลอดจนประสานงานให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านนโยบาย Smart Policy ให้ความสำคัญและความร่วมมือในการดำเนินงาน ซึ่งเป็นโครงการพิเศษตามนโยบาย หรือความต้องการจำเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนนโยบาย โคราช 1 ต้องเป็น 1 สร้างได้ด้วยมือเรา ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป ดังคำกล่าวที่ว่า บ้างเก่งปี่เก่งฆ้องกลองระนาด จึงสามารถร่วมเล่นเป็นวงได้ เก่งของคนแต่ละอย่างแตกต่างไป รวมกันไว้เป็นพลังสร้างสรรค์เอ่ย